าตท่านบันทึกเสียงแล้วเปิดให้ท่านฟัง คือพระอาจารย์เนี่ยท่านบอกว่ามันมีคดีมันบวชไม่ได้ และมีการติดต่อขอบวชจริงแต่คณะสงฆ์ปฏิเสธ และมีการขอให้บุคคลอื่นบวชแทนไอ้หมูไอ้หมาไอ้กาไอ้ไก่พวกนั้นนะ นะ ไอ้หมูไอ้หมาไอ้กาไอ้ไก่บวชแทนครับ อันนี้ผมไม่ขวางครับเพราะว่าถือว่าเขา นะ จังหวัดไหนก็ไม่รับบวชครับโยมทนายสาธุสาธุสาธุครับอาจารย์ คือผมสงสัยผมก็เลยโทรไปที่วัดโพชัย ไปที่ท่านเจ้าคุณจังหวัดเลยครับแล้วก็ถามพระอาจารย์ที่รับสายผมเมื่อกี้ ผมยังสงสัยว่าเผื่อจะเป็นท่านเจ้าคุณหรือเปล่าผมยังไม่รู้นะ แต่ดูเสียงยังหนุ่มๆอยู่นะผมได้ยินว่าท่านเจ้าคุณอายุเกือบเจ็ดสิบแล้วนะ แต่แต่เสียงที่ฟังอยู่น่าจะราวๆสักห้าสิบกว่าๆเดี๋ยวมีสื่อออกข่าวใช่ไหมครับโอเค นะ ไม่ได้บวชครับคุณเจเจ อ่า จบ นะครับ นะไอตอนบวชได้เสือกไม่บวชนะพี่น้องไอตอนที่บวชไม่ได้เสือกอยากจะบวช ผมไม่ได้มีความรู้สึกที่อยากจะไปเป็นมารศาสนานะครับทุกท่าน ฟังผมให้ดีๆนะครับ ผมเองก็เป็นพุทธศาสนิกชนเป็นพุทธมามกะ ผมได้พิจารณาอะไรบางอย่างแล้วบุคคลบางคนเนี่ย เป็นคนที่ไม่เหมาะสม ผมใช้ผมไม่ได้ใช้คำว่าไม่ดีนะ มีบุคคลบางคนเป็นคนที่ไม่เหมาะสม นะฮะ เป็นบุคคลที่ไม่เหมาะสม นะฮะและ การบวชตรงนี้จะก่อแรงกระเพื่อมจะก่อแรงต่อต้าน จากคนที่ไม่ชอบหรือคนที่ชอบ นะครับ ทุกท่านครับ วันนี้ทางคณะสงฆ์เจ้าคณะจังหวัดหนองคายสกลนครทราบเรื่องนี้หมดแล้ว นะครับทราบเรื่องนี้หมดแล้ว อุปชาระวังตัวกันแจเลยครับ นะครับผมคงไม่ใช่คนทำลายศาสนาเพราะผมกำลังช่วย ผมกำลังช่วยพระศาสนาคัดกรองคนที่จะไปเป็นเนื้อนาบุญ คัดกรองคนที่จะไปเป็นคนที่จะสืบทอดอายุพระศาสนา ถ้าบุคคลบางคนที่มีคดีติดตัวแบบนี้ไปบวช อะไรจะเกิดขึ้นกับวงการสงฆ์ อะไรจะเกิดขึ้น นะจะมีการหารับประทานหรือไม่ผมไม่ทราบ นะครับ แม้จะมีการบริจาคเงินให้กับวัด แม้จะมีการบริจาคเงินให้กับวัดจากบุคคลใดก็ตาม แล้วเป็นเหตุจูงใจที่จะขอบวช สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ปัจจัยครับ มันไม่ใช่เครื่องรับรองการันตีว่ามึงบวชได้ มึงบริจาคหนึ่งล้านมีคนบริจาคให้มึงหนึ่งล้าน ก็ไม่ได้หมายความว่ามึงจะบวชได้ นะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านครับวันนี้ผมได้ทำหน้าที่ของผม ผมโทรหา เจ้าคณะจังหวัดหนองคายเลยครับเมื่อกี้เป็นน่าจะเป็นพระครูหรืออาจจะเป็นตัวท่านเองผมไม่ทราบพอดีผมไม่ได้ถามชื่อ ผมถามว่า ผู้ที่ท่านที่เรียนเรียนสายอยู่นั้นเป็นพระคุณเจ้าหรือเป็นฆราวาสครับก็บอกเป็นพระโยมจบเลยผมรู้เลยอาจารย์เป็นพระ นะฮะ ถึงขนาดท่านโทรกลับมา ท่านโทรกลับมาบอกผมเมื่อกี้อะเมื่อกี้ผมก็ไม่อยากจะเปิดเสียงให้ทุกท่านได้ฟังมันจะเสียมารยาท นะครับนะมันจะเสียมารยาท นะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเรียนให้ท่านทราบเดี๋ยวนี้ นะ ผมเรียนให้คุณทราบเดี๋ยวนี้ว่าหนึ่ง ทางคณะสงฆ์จังหวัดหนองคายไม่ต้อนรับนะครับ ทางอุปัชฌาย์และคณะสงฆ์ของวัดดังกล่าวไม่อนุญาตให้บวชนะครับ แต่มีการนำบุคคลอื่นมาบวชแทนครับ มีบุคคลอื่นมาบวชแทนมาอุปสมบทแทน นะครับ เพราะ อาจารย์ให้ความรู้ว่า มีคดีติดตัวบวชไม่ได้ผมก็เลยย้อนแย้งว่าแล้วกรณีตำรวจที่ไปบวชในกรณีชนหมอน่ะ อาจารย์ได้อธิบายผมฟังแล้วครับว่าตอนนั้นเขาบวชอย่างเร่งรีบและมีคนบวชให้ ต่อมาทางคณะสงฆ์ทราบเรื่องจึงมีคำสั่งให้สึกครับเจ็ดวัน บวชได้เจ็ดวันแล้วสึกเลย นะครับอันนี้ผมเพิ่งทราบจากทางพระอาจารย์นั้นเล่าให้ผมฟังว่า ตำรวจนายนั้น เมื่อบวชได้ประมาณเจ็ดวันถูกคำสั่งให้สึกครับ เพราะคุณสมบัติ นะคุณสมบัติขัดต่อระเบียบของการบวชครับ อ่าเป็นไงครับพี่น้องครับทำงานเร็วไหมฮะ และถ้ากับวันนี้นะฮะ แต่วันนี้มีนักข่าวไปสัมภาษณ์ใครบางคนอันนั้นก็ตามเรื่องของเขาไป นะครับผมมีหน้าที่ของผมผมก็ทำเฮ้ยพี่น้องครับ ใครลืมกดไลค์ครับพี่น้องครับตาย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 เกือบ สองพัน กดไลค์เจ็ดร้อย พี่น้องครับช่วยหน่อยครับ เดี๋ยวนี้เลยครับ พี่น้องครับ อย่างนั้นต้องถึงพันนะฮะเพราะว่าถ้าไม่ถึงพันเนี่ยการรายงานจะเกิดขึ้น นะเดี๋ยวมันติดเหลืองครับพี่น้องครับไอ้ผมกลัวตรงนี้ท่านอย่าฟังเพลินนะฮะ ท่านอย่าฟังเพลินนะครับ นะครับถ้ามีโอกาสจริงๆผมอยากโทรหาพระอาจารย์เมื่อเมื่อสักครู่นี้แล้วบอกผมขออนุญาตให้อาจารย์ให้ความรู้กับประชาชนได้ไหม นะครับผมจะลองถามดูได้ไหม อาจารย์ให้ความรู้กับประชาชนได้ไหมว่ากรณีอย่างนี้บวชไม่ได้อย่างเงี้ยแต่ก็ดูแล้วเดี๋ยวจะเป็นการละลาบละล้วงท่านเกินไป นะครับ นะ นะ ทำไมไม่มาบวชสกลล่ะใกล้บ้านดีไปทำไมตั้งหนองคาย มาบวชสกล จะได้ไปดูแลกันอย่างใกล้ชิด นะมาบวชที่สกลเพราะ ท่านเจ้าคุณอาจารย์ทางคณะสงฆ์สกลนครเขารู้เรื่องแล้วว่าคุณจะทำอะไรที่นี่ โอ้ต้องข้ามจังหวัดเหรอ จะไปจังหวัดไหนอีกล่ะ เดี๋ยวค่อยจะตามไป เดี๋ยวค่อยจะตามไป อ๋อถ้าเช็คประวัติอาชญากรรมที่ตำรวจโรงพักก็คือใบประวัติอาชญากรรมควรจะขึ้นว่าต้องคดีเยอะแยะครับบวชไม่ได้ครับ ไปลาวลาวก็ไม่บวชให้ครับ ทุกท่านฟังดีๆนะครับไปลาวลาวก็ไม่บวชให้ คนต้องคดีระเบียบสงฆ์ของลาวกับไทยเหมือนกัน นะครับ ทุกท่านครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับอย่าทิ้งผมไว้ข้างหลังนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าท่านอย่าทิ้งอีคิวไว้ข้างหลังนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับ อย่ามาลำปางนะเดี๋ยวหนังกระติกยิงอ่าพี่พี่วีระบอกอย่ามาลำปางนะอ่ะ ทุกท่านครับ ถ้าเขาเดินทางไปจังหวัดบ้านท่านท่านจะไปบอกเจ้าคณะจังหวัดไหม นี่ครับคุณ อ่ากฎหมายเถรสมาคมฉบับที่สิบเจ็ดนะครับ ห้ามอุปัชฌาย์บวชให้คนเจ็ดประเภท รายที่เป็นข่าวเข้าข้อสามเรียบร้อย เรียบร้อยครับ อย่ามาราคาคุย ฝากบอกคุณจันศรีด้วยนะครับถ้าเกิดฟังอยู่บอกว่า กรณีที่คุณยกตัวอย่างมานั้นอ่ะ อันนั้นไม่ถูกต้องนะครับ อ่าพี่จันศรีครับถ้าฟังอยู่หรือใครฟังอยู่นะครับเมื่อกี้ผมถามท่านเจ้าคณะสำนักงานเจ้าคณะจังหวัดหนองคายแล้วนะครับก็บอกว่า กรณีของตำรวจคนนั้นนะบวชแบบเร่งรีบ นะครับ บวชแบบบวชแบบเร่งรีบ และสุดท้ายถูกคำสั่งให้สึกครับ ถูกคำสั่งของคณะสงฆ์ให้ลาสิกขาครับสึกครับ เพราะนั้นไอการที่เขาบวชแบบเร่งรีบตรงนั้นเนี่ยถ้าเอาจริงๆแล้วบวชไม่ได้ครับคุณจันศรีผมถามท่านอาจารย์แล้วนะครับเอาจริงๆคือบวชไม่ได้ แต่มีคนแอบบวชให้แบบเร่งรีบต่อมาคณะสงฆ์ได้รู้ คณะสงฆ์มีคำสั่งมาที่อุปัชฌาย์ให้สึก ให้คนคนนั้นสึกลาสิกขาไปรู้สึกว่าเขาบอกบวชได้แค่เจ็ดวันแล้วก็สึกเลย นะครับไม่เข้านะฮะ นะครับอ่า กูแนะนำมึงสองอย่างหนึ่งไปบวชกับปู่มุนี สองมึงไปบวชกับต้นโพ มึงไปบวชกับต้นโพ นะพี่น้องครับ จะรออะไรกันอยู่ล่ะครับ อ่าได้เงินจาก เอฟ ซี เป็นล้านโอ้ยคุ้มแล้ว นะครับ ใคร ใครก็บวชได้ยกเว้นคนคนนี้ ใครก็บวชได้ครับยกเว้นคนคนนี้ครับเพราะมีประวัติ นะครับชัดเจนแล้ววันนี้ผมได้คำ ผมได้คำตอบจากทางสำนักงานเจ้าคณะจังหวัดหนองคายเรียบร้อยแล้วครับว่ามีการติดต่อขอบวชจริง มีการติดต่อขอบวชจริงแต่ถูกปฏิเสธนะครับย้ำ ถูกทางคณะสงฆ์ปฏิเสธไปเรียบร้อยแล้วครับ หน้าแตกครับพี่น้องครับ หน้าแตกหมอไม่รับเย็บครับพี่น้อง นะครับเอาสิวะ ใครจะด่าผมว่าผมเป็นมารศาสนาใครจะด่าผมเป็นเป็นอะไรอ่ะ อ่าเป็นคนที่จะมาขวางคน นะ นะครับ ผมก็ยอมพี่น้องครับต่อให้ผมต้องเป็นคนบาปผมก็ยอม นะครับ นะครับผมมีความรู้สึกว่าคนบางคนไม่สมควรจะบวชจนกว่าจะ จนกว่าจะเคลียร์มลทินของตัวเองได้ นะครับจนจนกว่าจะเคลียร์มลทิน คือสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาพยายามสร้างกระแสบางอย่างหรือเปล่าเราต้องดูด้วย คือเขาไม่ต้องการให้ตัวเองหลุดออกจากโลกโซเชียล นะครับเป็นไปได้ไหม นะครับ อ่าทุกท่านฟังเลยนะครับถ้ายังต้องคดีอยู่ก็ถึงแม้คดียังไม่สิ้นสุด ย้ำ แม้คดีดัง ถ้ายังต้องคดีอาญาอยู่ แม้คดีจะยังไม่สิ้นสุด ห้ามบวชครับ เมื่อกี้พระอาจารย์บอกผมเรียบร้อยแล้ว บอกผมเรียบร้อยแล้ว นะครับทนายสมเกียรติจะคอยติดตามใครบางคนเป็นเงา นะครับ ยกเว้นที่เดียวที่มึงไปแล้วกูจะไม่ไปคือมึงจะไปนรกกูจะไม่ไปกับมึง ผมจะคอยดูพฤติกรรม ผมจะคอยดูการกระทำ ผมจะคอยดูว่ามึงทำอะไรผิดกฎหมาย หรือผิดศีลธรรมอะไรหรือไม่ ถ้าผิด ฝากพี่ด้วยนะครับพี่ครับพี่ถาวร มีคนจะไปบวชสปปลาว ไม่รู้พี่ถาวรพูดอะไรมาผมไม่รู้นะเนี่ยอ่านไม่ออก นะครับ อ่านะครับ อะไรวะ คนเลี้ยงวัวนี่มายังไงวะเนี่ย พระจะไปขัดรัฐธรรมนูญได้ไง พี่เอาเอาเอาคุยภาษาง่ายๆนะ อ่า อ่าทุกท่านครับจบ ดูได้เนี่ยยิ้มจบบวชไม่ได้ พี่น้องครับผิดหวัง <coughs> เอ๊ะน้ำอยู่ไหนวะอ่า <coughs> อีคิวจัดให้ครับพี่น้อง อีคิวเป็นคนที่ไม่รอรีอะไรครับ เมื่อสงสัยอะไรโทรไปที่หน่วยงานนั่นเลย นะครับ นะครับ มีคนบางคนเคยด่าพระว่าพระส้นตีน นะ ให้พระมุดหัว คนแบบนี้เหรอครับจะมาเป็นเนื้อนาบุญทุกท่านครับ จิตใจหยาบกร้านหยาบช้า คนบางคนพี่หนูนาครับบวชไม่ได้ครับ พี่หนูนาครับ ผมโทรศัพท์ไปแล้วครับมีการติดต่อเขาบวชจริงครับ แต่คณะสงฆ์ที่วัดนั้นปฏิเสธครับไม่รับครับ เป็นบุคคลต้องห้ามครับ ตามกฎมหาเถรสมาคมและกฎของพระพระธรรมวินัยด้วยพี่พี่หนูนา แต่ได้ยินข่าวว่าเอาคนแก่ๆไปบวชแทนครับพี่น้องครับ อ่า ทุกท่านครับ ตำรวจรายนั้นแอบไปบวชจึงผิดกฎนี่ไงเห็นไหมมาแล้ว พี่อะไรวะ พี่จำจำอ่านว่าอะไรพี่ พี่อะไรอ่านว่าอะไรแจมบอลเจบอลเหรอ ไม่มั้งเจบอลไม่ได้เขียนอย่างนี้ คือตำรวจคนนั้นถูกคำสั่งให้ลาสิกขานะครับหลังจากที่คณะสงฆ์ทราบเรื่องนะครับว่าไปบวช บวชแบบรีบด่วนนะครับ เพราะฉะนั้นคือพูดง่ายคือแอบบวชนั่นแหละแต่ว่าหลังจากคณะสงฆ์รู้แล้วก็เลยสั่งให้ลาสิกขาทันที เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจันศรีหรือใครก็ตามที่เคยพูดไว้ว่า เขาบวชได้บวชได้บวชไม่ได้นะครับพี่จันศรีฝากถามนะฮะ บวชไม่ได้นะครับคุณจันศรีครับย้ำตรงนี้เลยครับเมื่อกี้ผมได้รับคำคำแนะนำคำชี้แจงความรู้จากทาง สำนักงานเจ้าคณะจังหวัดหนองคายเรียบร้อยแล้ว ทางสำนักงานเจ้าคณะจังหวัดหนองคายได้มีการแจ้งไปทางอุปัชฌาย์ตรงนั้นแล้วเขาไม่กล้าบวชครับเขากลัว เขากลัวตาตั้งปิวครับพี่น้องครับ ก็เลยมีการส่งคนแก่ นะครับบางคนไปบวชแทนนะครับซึ่งมันจะได้บุญหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ ส่งตาแก่คนหนึ่งไปบวชแทนไม่รู้จะได้บุญหรือเปล่าก็ไม่รู้ เอาล่ะก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะ แต่ถ้าจะมาบวชแก้บน บวชสะเดาะเคราะห์ มึงอย่าบวชเลยกูขอร้อง ฝากไปยังไอ้คนที่จะบวชแทนด้วยนะ ถ้ามึงเป็นแค่ม้ารับใช้ เป็นคนรับใช้ จะไปบวชแทนเจ้านาย นะเพื่อบวชแก้บน บวชเพื่อสร้างแก้บนแก้บาป บวชสะเดาะเคราะห์ อย่าบวชเลยครับเชื่อผม เดี๋ยวจะซวย อันนี้ผมได้ยินมานะครับว่ามีตาแก่บางคนจะไปบวชแทน